มนุษย์ป้าพาเที่ยว ต่อให้มันลุนระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง จะไปปีนเขาหรือลงแก่งในสุดแรงป้าก็ยังสู้ตาย เพราะป้ามีความ สนับสนุนโดย น้ำดื่มสปริงมิเนลาน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการมนุษย์ป้าพาเที่ยว รายการที่ทำให้คุณไปเปรี้ยวเกินวัยให้หัวใจเฟี้ยวฟ้าวให้ลืมคำว่าแก่มีแต่คำว่าเก่าเท่านั้นนะคะเออคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าถิ่นไหนที่มีหอยเยอะที่ยายถามเพราะว่ายายจะอยากจะรู้ว่าไอ้หอยที่เรากินทุกวันนี้ มันมาจากที่ไหนแหล่งเพาะพันธุ์ยังไงไม่ได้ดูค่ะแค่ถามเฉยๆอยากรู้ไหมคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ แว ค่ะก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าเราจะไปดูที่เพาะพันธุ์หอยกันนะคะแล้วนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยเป็นพิเศษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโกะครับผม
คุณโก้นะคะวันนี้คุณโก้จะพาเราไปดู แหล่งเพาะพันธุ์หอยนะคะมันมีหอยกี่หอยเอ้ยไม่ใช่มีหอยกี่ชนิดคะ
ที่ที่นี่นะครับจะมีเพาะเลี้ยงอยู่สามชนิด
สามชนิด
หลักๆก็เป็นหอยแครงครับ
หอยแครง
หอยนางรมหอยแมลงภู่
หอยแครงหอยอ๋อหอยนางรมนี่ก็เพาะได้เหรอ
สามอย่าง ใช่ครับผม
เหรอยายนึกว่าอยู่ในทะเลมันอยู่ในน้ำอะไรอ่ะ
อยู่ในน้ำเค็มนะครับในทะเลเราเนี่ยครับ
อ๋อ หอยที่เราจะไปนี่คือมีหอยหอยแครงหอยแมงภู่
หอยนางรม
หอยนางรมสามหอยเลยอ๋อค่ะแถวนี้ที่อยู่ริมริมนี่ก็คือแบบว่ามีอาชีพเพาะหอย
ครับผม ใช่ครับอาชีพหลักๆก็เลี้ยงหอยแครงครับที่นี่
อ๋อแล้วคุณพี่ชอบหอยไหมคะ
ชอบชอบครับ
ก็ต้องชอบดิเพราะมันเป็นที่แบบว่าเออเราต้องเป็นเหมือนอาชีพเราเนอะเราก็ต้องชอบดิถ้าเกิดเราขาดหอยไปนี่เป็นไรไหมคะ
ก็ขาดรายได้ครับ
อ๋อเออขาดรายได้ และแล้วเราก็มาถึงไฟหาม
ฟาร์มหอยครับ
ฟาร์มหอย
เออฟาร์มหอยเออขอบคุณนะคะที่ช่วยกันอันนี้หอยอะไรคะ
หอยนางรมครับผม
อะไรเขียวๆเนี่ย
ที่เราเห็นเป็นพวงเขียวๆนี่เป็นหอยแมลงภู่ครับ
แล้วมันมาอยู่กับหอยนางรมทำไมอ่ะ
มันมาอาศัยเกาะครับ
แล้วมันมายังไงอะคะ
มันมากับน้ำทะเลครับ
อ๋อก็คือมันอ๋อนี่ที่เกาะตามเสาตามอะไรเนี่ย
มันเป็นผลพลอยได้ไปด้วย
ผลผลพลอยได้ไปด้วยเลี้ยงหอยนางรมก็ได้หอยแมงภู่ติดมาด้วย
ครับผม อันนี้หอยนางรม
อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยแล้วนี่นี่คือมันเล็กๆนี่ยังไม่โต
นี่ตัวหอย นี่ยังไม่โตนะครับกลางๆ
กลางๆแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่คะก่อนมันจะเอามาขายได้อะคะ
เจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือน แล้วถ้าเกิดใหญ่มันตัวเท่านี้ไหม
ไม่ขนาดนั้นครับ
ขนาดนะ
ก็จะใหญ่กว่านี้อีกสักเท่าหนึ่ง
หอยแมงภู่
นะครับ
อ๋อ
จะใหญ่กว่านี้สักเท่าหนึ่ง
ก็เก็บขายได้แล้ว
ครับผม
นี่ยังละอ่อนอยู่หอยน้อยหอยน้อยแล้วถ้าเกิดฟาร์มหอยแมงภู่จริงๆคะอยู่ตรงไหนคะ
ยังครับ ความผมพูดจริงอยู่ทางด้านล่างนึงครับตอนนี้น้ำมันเยอะมันมิดหมดเลย
อ๋อมิดหมดเลย
ก็มองไม่เห็น
แล้วอย่างนี้ถ้าไอหอยนางรมเนี่ยคือ ไม่จมน้ำเหรอคะ
จมครับเวลาน้ำขึ้นเต็มที่จะจมมิดลานนี่เลย
อ๋อนี่คือน้ำลง
ครับผมอันนี้น้ำมันลง
อ๋อนี่คือมิดลานนี่แล้วเราจะแบ่งยังไงโซนไหนเลี้ยงหอยแมงภู่โซนไหนเลี้ยงหอยแครงโซนไหนเลี้ยงหอยนางรม
ใช่ครับ หอยแครงนี่จะเลี้ยงจากชายป่าลงมานะครับ
ชายป่าลงมา
อ่าพอสักระยะหนึ่งชาวบ้านก็จะดูว่าระดับน้ำเนี่ยลึกแค่ไหน
ค่ะ อ่า
หอยแมงรมเนี่ยจะอยู่ระดับกลางๆ
อ๋อแล้วก็หอยแมงภู่นี่ไปนู่นเลยอ๋อน้ำลึก
หอยผู้จะอยู่ลึกเลยครับ ครับผม
นี่ก็เรียงตามลำดับชนชั้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
พร้อมยังคะคุณ
พร้อมแล้วครับ
ที่จะพายายไปงมหอย
พร้อมแล้วครับ
แล้วทำไมมันเวิ้งว้างงี้คุณขา
นี่ครับมันเป็นฟาร์มหอยของเราเดี๋ยวจะพายาย
ฟาร์มหอยของคุณเลยเหรอคะ
ลุยไปครับ ครับผม
จะพายายไปงมยังไงอ่ะ
นี่ครับเรามีกระดานเลน
โอ้ก็ได้ windsurf
เดี๋ยวจะให้ยายถีบแล้วก็งมหอยไปเรื่อยๆในฟาร์มเรา
จริงอ่ะ
จริงครับ
โอ้ตายแล้วคุณคะยายจะทำได้ไหมคะเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายเลยนะคะเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดลงไม่ดีนี่ครึ่งตัวเลยเหรอตายแล้ว ไหวเปล่า
เดี๋ยวลองลองดูก่อนครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเอาโต๊ะไปนั่ง
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวมีคนถีบให้
มีวีลแชร์ไหมคะ เราพร้อมที่จะไปกันยังคะ ไปโอ้ยสุดยอดเลยเราเราเราต้องเราต้องอ๋อมือควานไปเรื่อยใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ อ๋อเออ อ๋อมันได้แต่หอยตลับเนอะ มาก เจอแต่เปลือกมันนี่ ได้ไหม เจอแล้วเจอแล้ว อ๋อ นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป นะคะ มีค่ะ เจอแต่หอยตลับ สนุกดีนะเนี่ย เออ ตามมาตามมา ตัวอะไรวะนี่ โอ้นี่หอย หอยสัง กลับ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 เป็ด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  ได้อยู่นะนี่ ถึงแล้วค่ะเราก็มาถึงฝั่งแล้วนะคะ ไปสามชั่วโมงได้กลับมาสี่ห้าตัวเองอะหาไม่เป็นอะ ไม่รู้มันไปอยู่ไหนหมดมันไม่สู้มือผู้หญิงมันสู้แต่มือผู้ชาย แต่ผู้ชายหาได้ยายได้แต่หอยกาบค่ะ หอยแครงไม่ได้เลยค่ะคุณคะ เอาแค่นี้พอค่ะนี่ที่เห็นกองไว้เนี่ยค่ะยายหาได้ค่ะ หลังจากที่เรานั่งกินลมชมหอยหาหอยอะไรกันเกี่ยวกับหอยนี่นะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยยายก็เริ่มจะมึนหอยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราหยุดเรื่องหอยนะคะแล้วก็ไปหาอะไรกินกันดีกว่าในช่วงแอบมนุษย์ป้าพากินค่ะแต่เดี๋ยวขอล้างตัวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งอย่างเขอะเลยค่ะเลอะหอยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เลอะตัวค่ะเลอะตัว
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพากิน สนับสนุนโดย แตงโมแฮปปี้เฟรช
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารกลางทะเลกันเลยนะคะบนกระเตง ชาวประมงพื้นบ้านนะคะคุณขาดูหน้าตาของอาหารสิคะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณนี่คุณโก้นี่อะไรคะ
ครับผม อันนี้หล่นกุ้งครับ
หล่นกุ้งเหรอเอาไม่มีแต่หล่นปูอ่ะอันนี้หล่นกุ้งเหรอคะ
วันนี้ ที่นี่มีหล่นกุ้งครับผม
อันนี้เป็นเอ่อเป็นทิปของบ้านไม้ชายเลนนะคะอันนี้คือ
ต้มยำรวมมิตรครับ
ต้มยำรวมมิตร
อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ผัดผักรวมครับ
ผัดผักรวมนี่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 อันนี้น่ากินมากเลยนี
ชารวมมิตร ผัดชาทะเล
่ผัดฉ่ารวมมิตรนะคะอันนี้ค่ะ หมึกย่างเอ้ยไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่สดนะคะเพราะว่าเขาจับกันสดๆตรงนี้เลยเพราะว่ามันมันเป็นถิ่นของเขาอยู่แล้วอาหารสดทุกอย่างนะคะ
หมึกย่างครับผม
ชิมเลยดีกว่า
ได้ครับ
เอานี่ก่อนเลยนี่ก็คือหลนกุ้ง
ได้ครับ หล่นกุ้งครับผม
หลนกุ้งนี่ไม่ใช่แบบกุ้งสับแบบว่าตัวน้อยๆนะคะ
ใส่เป็นตัวๆเลยครับที่นี่
นี่ใส่เป็นตัวๆอย่างนี้เลยนี่นะคะคุณหลนกุ้งค่ะหลนกุ้งหลนกุ้งมันต้องกินกับขี้มิ้นขมิ้นขมิ้นขาวนี่ขมิ้นขาว
อ่า
กินเลยนะคะไม่เกรงใจค่ะเพราะว่าเราไปทำกิจกรรมมาเหนื่อยมากเลยนะคะเหนื่อยแล้วก็หิวด้วยนะคะ
เอาข้าวเลยนะครับ
เอาข้าวเลยนะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณ
ต้มยำนี่ก็อร่อยครับลองทานดู
อืมเหรอคะ เราต้องชิมน้ำมันก่อน
ครับ ยังไงครับรสชาติ
อืม รสจัดจ้านมากๆเลยค่ะคุณอร่อยอะค่ะไม่น่าเชื่อว่า เดี๋ยวขอชิมตัวนี้ก่อน
ผัดฉ่าทะเลครับวันนี้
มีปลาอะไรบ้างคะเนี่ยมีกุ้งมีหมึก
มีกุ้งมีหมึกครับ
แล้วปลานี่ปลาอะไรคะ
ปลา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 อันนี้เรียก
ปลากระพง
ไม่ใช่ปลากระพงครับ
อืม อร่อยค่ะคุณโก๊ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือ เป็นกิจกรรมเป็นเป็นทริปของบ้านไม้ชายเลนใช่ไหมคะก็คือพา
ใช่ครับ
นักท่องเที่ยว ไปชมปลูกป่าชายเลน
ครับผมเสร็จจากปลูกป่านะครับ
อืม
ก็จะมาดูฟาร์มหอยนางรมเสร็จจากฟาร์มหอยนางรมก็จะมาทานข้าวที่นี่
อืมอืม อืมอืมแล้วก็ไป
หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะมีกิจกรรมถีบกระดานเลนเก็บหอยแครงหรือว่าถ้าน้ำเยอะเนี่ยน้ำน้อยถีบกระดานเลนไม่ได้น้ำเยอะก็จะมีเรือคายักให้พายฟรี
อ๋อ แล้วอาหารคุณคะไม่ใช่อาหารแบบว่าธรรมดานะคะไม่ใช่อาหารแบบบ้านๆข้าวเปล่าไข่เจียวหมูทอดไม่ใช่นะคุณ
ครับอันนี้เป็นอาหารทะเลเลยครับ
นี่เป็นอาหารทะเลเลยนะคะคุณขา ถ้าเกิดขึ้นขึ้นขึ้นเหลาขึ้นภัตตาคารนี่ชุดนี้ประมาณสี่ห้าพันเนอะ
ครับผม
อันนี้แบบว่าถ้าเกิดดูราคาแล้วไม่ถึงเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อนี่คือน้ำจิ้มเหรอคะ ปลาหมึกสดย่าง
อันนี้จะใช้หมึกหอมตัวใหญ่ๆเลยครับ
อันนี้สดจริงๆนะคะ เป็นหมึกหอมตัวใหญ่ๆที่ตกได้เลยนะคะ มันอร่อยที่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับที่นี่
Slowly one two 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 อ้าว อร่อยมากเลย มันต้องกระโหลกนี้ป่ะ อร่อยค่ะ คุณคะขอปลายายหน่อยค่ะ
ได้ครับ
อืม มันต้องชิมให้หมดทุกอย่าง อันนี้เป็นปลากระพงราดน้ำปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขาอันนี้
อืม ปลากระพงก็ต้องสด
ครับผม
สุดยอด นี่คือน้ำจิ้มเขา
น้ำจิ้มครับราดได้เลย
มะม่วง กินให้อร่อยต้องกินคำใหญ่ๆเอาให้คับปากไปเลย ดูนะคะกล้อง ห้าสี่สามสอง อ้าว มันเหมือนตะกะมันไม่รู้หรอเฮ้ย อร่อยค่ะ
อันนี้ผัดผักครับ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตเคี้ยวแป๊บนึง
ฟันยายไม่ค่อยมี
ข้าวไปนานตรงนั้นมัน คือสรุปรวมแล้ว อาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ
แต่เสร็จแล้วมีของหวานด้วยครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ขนมใส่ไส้ครับผม
อืม แกะเลยนะ
ได้ครับแกะได้เลย
ชิมชิมชิมต้องชิมทุกอย่าง นี่คือขนมใส่ไส้ค่ะคุณ หากินยากแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำกินแล้วอะนอกจากคนแบบว่ารุ่นเก่าๆอะเนาะ
รุ่นยายนี่นะครับ
รุ่นใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปพอคำนะคะ ยายก็จะทานแบบมีมารยาทนิดนึงค่อยๆกินทีละนิด เพราะว่ามารยาทในการกินอาหารเนี่ยจะไปกินคำใหญ่ๆค่ะมันน่าเกลียดค่ะชิมนิดเดียวพอนะคะ นิดเดียวค่ะ นิดเดียวของยายอืมอร่อย อร่อยค่ะอร่อย เป็นไงนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะหาไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ มันต่างกับชาย feel ชายทะเลเลยนะคะนี่บรรยากาศแบบกินกลางทะเลแบบนี้นะคะก็คือยายขอแบบกินเป็นเรื่องเป็นราวแบบว่ากินแบบจริงๆจังๆก่อนนะคะช่วงนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณโก้มากเลยที่พายายไปปลูกป่าแล้วก็มากินอาหารอร่อยๆนี่นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วก็ไปพบกับช่วงมนุษย์ป้าพาสวยค่ะ กินเลยค่ะคุณกินเลยตักข้าวตักข้าวตักข้าวเดี๋ยวยายตักให้ เอากี่บาทคะ
ห้าบาทครับ
ห้าบาทหูยกินเยอะเนี่ยห้าบาท
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
มีประโยชน์ค่ะ
มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์มากครับ
แยกตลอดนะ
ส่วนมากค่ะ
ประจำครับ
สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์ ผายสุวรรณกับพลังพิทักษ์โลก คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังนั้น สามารถช่วยให้เราลดปริมาณขยะ ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ และที่สำคัญครับ ยังช่วยเรารักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับ ด้วยเหตุนี้เอง ทางปตท.จึงจัดตั้งโครงการแยกแลกยิ้ม โดยการติดตั้งถังคัดแยกขยะ ที่ปั๊มน้ำมันของปตท.ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ซึ่งถังคัดแยกขยะของปตท.หนึ่งชุดนั้น ประกอบด้วยถังขยะจำนวน สาม ใบ ขนาดใบละ เก้าสิบห้า ลิตร แยกประเภทด้วยสัญลักษณ์และสีออกเป็น สาม สี เพื่อใช้ในการคัดแยกประเภทขยะ สาม ประเภท คือ สีน้ำเงินสำหรับทิ้งขยะประเภทขวดแก้วและกระป๋อง สีเขียวสำหรับทิ้งขยะประเภทขวดพลาสติก สีส้มสำหรับทิ้งขยะทั่วไป เพื่อที่สถานีบริการต่างๆ จะทำการแยกขยะและจัดเก็บแยกเป็นประเภทประเภท นำไปจำหน่าย และนำรายได้จากการจำหน่ายขยะ ไปทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคม ผ่านสถานีบริการน้ำมันปตท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศครับ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นได้เพียงคุณผู้ชมสละเวลาเพียงน้อยนิดโดยการคัดแยกขยะรีไซเคิลออกจากขยะที่คุณผู้ชมต้องการไปกำจัดเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมก็อาจเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมและเป็นผู้ที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมโดยที่คุณผู้ชมไม่รู้ตัวอยู่ก็ได้ครับสำหรับวันนี้เวลาของผมและพลังพิทักษ์โลกหมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
มนุษย์ป้าพาสวย สนับสนุนโดย Beauty Art
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หญิงอีกแล้วนะคะ ในช่วงมนุษย์ป้าพาสวย ช่วงที่ทุกคนต้องดู เพราะถ้าคุณไม่ดูคุณจะสวยไม่เท่ากับคนอื่น คราวที่แล้วแล้วมาเนี่ยได้พาไปดูการสักคิ้วหลายๆวิธีมาแล้ว ทีนี้เรามาดูการแก้ไขคิ้ว ว่าการแก้ไขที่เร็วที่สุด โดยไม่ต้องพึ่งพาเลเซอร์เนี่ยจะแก้ไขยังไง เราไปดูวิธีการแก้ไขคิ้วด้วยการสไลด์กึ่งสามมิติกัน การสไลด์คิ้วกึ่งสามมิติเนี่ยคือยังไง การสไลด์คิ้วกึ่งสามมิติก็คือการสักคิ้วเป็นเส้นๆที่หัวคิ้ว แล้วก็ผสมสีเฉดสีที่เราต้องการ สักทึบลงไประหว่างกลางคิ้วถึงหางคิ้ว เป็นการแก้ไขคิ้วที่ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดที่เราต้องการโดยไม่ต้องใช้เวลานาน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วิธีแก้ไขด้วยการสไลด์สามมิตินะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ขั้นแรกเลย คนที่มีปัญหานะคะ ควรมาพบช่างก่อน เพื่อให้ช่างประเมินดูว่า เอ๊ะ คนเนี้ย จะแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้โดยวิธีไหนนะคะ ช่างจะบอกว่า สามารถสไลด์ทับได้เลย หรือว่าต้องลบออกก่อน ส่วนคนที่สามารถสไลด์ทับได้เลยเนี่ย ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการทายาชาก่อน ยี่สิบ นาที เพื่อที่ว่าจะบรรเทาความเจ็บระหว่างทำ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการไปสู่ช่างออกแบบนะคะ ช่างออกแบบก็จะมีหน้าที่ออกแบบคิ้วให้ใหม่ โดยการออกแบบคิ้วที่กลบรอยเดิม หรือว่าเพิ่มเติมรอยที่ขาดหายไปนะคะ เมื่อช่างออกแบบได้สวยงามตามที่ลูกค้าพอใจแล้ว อันนี้ช่างก็ต้องดูให้ด้วยนะคะว่าจะปรับเปลี่ยนโครงให้ยังไง ให้มันดูสวยกว่าเดิม หรือว่าให้ดูแก้ไขปัญหาเดิมนะคะ เมื่อได้ที่พอใจแล้วตามหลักโงเ่เฮงตามหลักแฟชั่นตามใบหน้าของลูกค้าแล้ว ต่อไปก็เข้าสู่กระบวนการสัก ช่างสักคิ้วก็จะดูว่าเออสีที่ทำมาเนี่ยต้องกลบยังไง ต้องแก้ไขยังไง ต้องใช้สีไหนระบายทับลงไปเพื่อให้ได้ธรรมชาติที่สุด ทีนี้ช่างสักก็จะสัก โดยที่ว่าหัวคิ้วเนี่ยจะสักเป็นเส้นๆ เพื่อทำให้ดูธรรมชาติที่สุด จะได้ดูไม่แข็งไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ แล้วก็กลางคิ้วไปถึงปลายคิ้วเนี่ยก็จะไล่เฉดสีจากอ่อนไปเข้ม ให้ดูสวยงามแล้วก็ธรรมชาติ ส่วนที่เกินช่างสักก็จะลบให้ หรือส่วนที่ขาดหายก็จะเติมเข้าไปให้สมบูรณ์พอดี แล้วก็เป็นการจบสิ้นกระบวนการแก้ไขด้วยวิธีการสไลด์กึ่งสามมิติค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีการแก้ไขคิ้วโดยการสักสไลด์สามมิติลงไปเนี่ยมันไม่ได้ยากหรือว่ามันไม่ได้จ่ายแพงเท่าที่คุณคิดเลย อันนี้พี่หญิงอยากจะเตือนให้คนที่เคยสักคิ้วผิดพลาดมาเนี่ยนะคะ อย่าทนกับคิ้วที่มันไม่สวยหรือว่าทำให้โง่เฮงเราอะมัวหมองอยู่เลยนะคะ รีบมาปรึกษาช่างมืออาชีพเถอะค่ะเขาจะมีวิธีการแก้ไขให้คุณเป็นอย่างดี แล้วทีนี้เนี่ยคิ้วสวยๆโง่เฮงดีๆ มงกุฎสวยๆเนี่ยจะอยู่บนหน้าคุณทำให้คนอื่นเขาอิจฉาได้เลย เอ๊ะจากคิ้วไม่สวย อยู่ๆมาสวยในวันเดียวเนี่ยเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้ถ้าคุณเจอช่างมืออาชีพดีๆนะคะ สำหรับคนที่อยากพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็อยากสอบถามเราเนี่ยอย่าลืมลงไปที่ Facebook หรือ Instagram ข้างล่างนี้นะคะ พี่หญิงจะไปตอบให้เองด้วยตัวเองเลยนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้ามนุษย์ป้าจะพาไปสวยที่ไหนสวยยังไง อย่าลืมติดตามชมกันเหมือนเดิมนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับการเที่ยวเชิงนิเวศที่สนุกสนานนะคะ ใครที่กำลังอยากจะหาที่เที่ยวที่แบบว่าเบื่อเดินห้างอะไรเงี้ยก็มาที่นี่เลยค่ะบรรยากาศชิลๆลมเย็นๆเหนียวๆอุ่นๆเนี่ยค่ะมาเลยสนุกมากๆเลยนะคะสำหรับคำถามวันนี้ค่ะคุณขาอยากจะทราบว่าหอยที่ยายไปจับตอนถีบกระดานนะคะมีหอยอะไรบ้างใบให้เลยแล้วก็มีคือมีสองชนิดรู้คำตอบแล้วส่งชื่อที่อยู่มานี่เลยนะคะ รายการแฟนเพจมนุษย์ป้าพาเที่ยวนี่ค่ะส่งมาเลยแล้วเราจะส่งของรางวัลไปให้คุณนะคะเป็นแตงโมไร้เมล็ดแฮปปี้เฟรชสดจากสวนตรงจากไร่ปลอดภัยทุกผลวันนี้หมดเวลาของยายแล้วนะคะพบกับรายการมนุษย์ป้าพาเที่ยวได้ใหม่ทุกวันพุธช่องห้าบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต่อให้มันลุ้นระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง